ขอเสียงปรบมือครับโอ้โห ประตูของเราฮะผู้ชมอะไรเจ็ดหมื่นกว่าคนนะฮะโอ้ยิ่งกว่าราชมังอีกนิดเดียวแล้วที่เราจะขายเวิร์กพอยต์เขาใกล้จะซื้อ
มึงเลิกพูดเรื่องขายเวิร์กพอยต์ได้ไหมนะ
ตั้งใจทำขายเราจะรวยกันแล้วด้วยเราเอารายการนี่แหละ
ว่าทำขนมจีนไปขายหน้าเวิร์กพอยต์ดีกว่าว่าน่าจะง่ายกว่า
ครับขอต้อนรับเคยหรือไม่ bro อ่าแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับชื่อของเขาเนี่ย
อ่าฮะ
วนเวียนอยู่ในชีวิตเรามาตลอดยี่สิบกว่าปี
เฮ้ย
ชื่อเขาเคยเป็นวลีฮิตเวลาคุยกับเพื่อนๆเป็นทั้งคำชมและคำด่ารอรอ รออย่างกับสเตฟานโอ้โห
อ้าวเที่ยวที่แล้วคนอื่นมามันก็บอกว่าหล่อเหมือนอย่างคนอื่น
เวลาเพื่อนถูกใจ
มึงนี่เปลี่ยนไปเรื่อยจริงไงเฮีย
รอเหมือนเอาปราโมทเงี้ยเหรอเฮ้ยแต่ยุคนั้นคำนี้อยู่ในกลุ่มแก๊งวัยรุ่นทุกคนจริงๆนะครับขอเชิญต้อนรับพี่สเตฟานครับผม
อ่าฮะ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมรออย่างกับสเตฟานนี่ครับพี่ยินดีต้อนรับเคยหรือไม่โบเป็นรายการ
อันนี้
talk ครับพี่แต่เราจะมีกิมมิคคือผมเตรียมคำถามมาผมถามเคยหรือไม่ในเรื่องต่างๆเราจะมีสารภาพสมมติเคยผิวเผิน
โอเคครับ โอเค
ทานน้ำ
จิบน้ำหนึ่งครั้ง
โอเค
อ่า
เพื่อเป็นการสารภาพว่าเคยผิวเผิน
โอเค
อ่า
เคยน้อยแต่ถ้าพี่ช่ำชองในคำถามนั้นคือเคยมากตักน้ำอาบครับพี่เป็นการสารภาพ
ห้ามโกหกแค่
ใช่ ห้ามโกหกเลยพี่
ห้ามโกหกครับพี่ก็มันจะได้มีความครับ
<laughs> โกหกก็ไม่ต้องมาทำเหี้ยอะไรใช่ไหม
อ่าใช่พี่นะ
อ่า วันนี้มึงเพลียๆนั่งอยู่ระวัง
เพีย
โอเค
งงนะเพราะว่าว่าใครคือสเตฟาน
เฮ้ยทรงผมทรง
ดูดิ
ผมทองเสยผม
เดียวกันเลย แล้วกูเริ่มงอกแบบนี้แล้วจริงๆเหี้ยโคตรเซ็งอ่ะ
เออพี่เริ่มมาแล้ว
แต่กูเห็นมึงกูดีใจเลย
ไม่ท้อเลยพี่
เด็กกว่าผมปีนึงผมคิดในใจเหี้ยกูเออกูว่ากูแก่นะกูรู้สึกกูเด็กแล้วตอนนี้
พอเจอหน้ายัด
เออ
เออตักน้ำอาบแม่งเลยไปเฮีย
เอ้ยใจเย็นคำถามวันนี้พี่ยัดเขาจัดเตรียมมาให้พี่แล้ว
อ่า ก็วันนี้เป็นพิเศษครับพี่เพื่อพี่เลยเพราะว่าโหต้องบอกว่าเขานี่ไม่ค่อยออกไปไหน
โอเค
อ่ะใช่
ไม่ค่อยรับคืออะไรอย่างนี้เพราะกับอ่าเขาจะแบบว่าจะออกก็คือนี่ตั้งใจที่จะออกมา
ไม่ค่อยเลย ใช่
นานๆทีผมเลยจัดพิเศษให้พี่เลยพี่
โอเค
ขออุปกรณ์ครับอ๋ออยู่ตรงนี้ มองซะรอบเลย
มารายการกูเสียวทุกช็อตเลยว่ะ
อ่ะ นี่ครับ
อันนี้เป็นโหลของพี่สเตฟานจะมีคำถามอยู่นี้ครับสิบคำถาม
โอเค
อันนี้เป็นโหลของชัยโซโลครับ
โอเค
จะมีคำถามในนี้อยู่สิบคำถามโหลของพี่สเตฟานอันเนี้ย
อ่า
จะเป็นคำถาม standard ที่เกี่ยวกับพี่สเตฟานแต่โหลชัยโซโลเนี่ยจะเป็นคำถามของพวกผมฝั่งพวกผม
เอาโหลไหนเหรอ
อ่าหรือพี่จะเอาปนก็ได้หรือพี่จะแบบว่าเฮ้ยมาทั้งทีเว้ยเอาโหลชัยโซโลอย่างเดียวไป
อันนี้ อ่า
เอามาทั้งทีก็เอาโหลนั้นดิ
เลยก็ได้
เอ้ย
จริงว่าพี่
อ่าไม่ใช่ป่ะมาทั้งทีก็ต้องโหลนั้นดิ
เย้เย
จะมาแบ้บ
โอ้พี่แม่งสุดว่ะโอ้
on ใน
จะดูเรท อาร์ ทำไมดู X แม่งเลย
เอ้
โอ้
อ่ะประมาณนี้
ยรายการผม
ย
on ในคุกนะพี่ on ในคุกจริงพี่
จริงปะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยไม่เป็นไร
พี่จัดเต็มได้เลย
อ่าอันนี้อันนี้โหลพี่สเตฟาน
แน่ใจ
อันนี้
อันนี้อ่าเป็นโหลของเราอ่าคำถามแรกครับ
โอเค
เคยหรือไม่เคย ต่อราคากะหรี่ เฮ้ยเฮ้ยพวกเราเว้ยพี่ฝ่ายเอ้ย
สองครั้งเองนะพี่
ไอ้สองครั้งก็โดนเลยอะ
สองครั้งผมว่าถือว่าเยอะนะ
ต่อราคาก็อีกแค่สองครั้งเองนะพี่
สองครั้งกูว่านะไอ้พี่ฟานของผมของผมผมจิบผมจิบ
อ้าวใช่ชัวร์ชัวร์เปล่า
ไม่บ่อยแต่มีครั้งหนึ่งที่ผมว่ามันยิ่งกว่าต่อราคา
แต่ผมผมเคยแบบตอนเด็กๆไปกับเพื่อนอ่ะคือนั่งรถไปอันนี้คือแบบสิบหกสิบเจ็ดนะขี่รถนั่งรถกับเพื่อนตอนกลางคืนแล้วมันไม่รู้จะไม่รู้จะทำอะไรออกจากบ้านอ่ะเคยเป็นป่ะแบบกูวันนี้กูไม่มีอะไรทำแต่กูอยากออกไปขับรถเล่นกับเพื่อนอ่ะ
ของพี่ อ่าเป็น
อ่าครับ
แล้วไปกันในรถแบบห้าหกคนอ่ะ
ครับพี่
โอ้ยเคยเคย
แล้วก็ไปแถวโรงแรมสยามอ่ะ
อ่าโรงแรมสยาม
อ๋อ
แล้วพอเราขับผ่านแล้วเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยแบบไปเที่ยวด้วยกันไหมอย่างเงี้ยเราบอกไม่เที่ยวแต่ขอจับหน้าอกร้อยหนึ่งได้ไหม
แต่ก่อน
อ๋อคือไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเพื่อจะไป
อ๋อไปเที่ยว
ใช้บริการอยู่แล้ว
อ่าไม่ไป
แต่ก็แต่ก็มีการต่อ
อ๋อแต่ไป
แต่แต่ไปแซวอ่ะไปเหมือนไปแซวอ่ะเอออย่างเงี้ย
รอง อ่า
ของผมเป็นเรื่องปกติครับส่วนมากการต่อรองเนี่ยสำหรับผมเนี่ย
อ่า
มันเป็นเรื่องปกติยืนอย่างเงี้ยเท่าไหร่พันหกพันห้าได้ไหมเบิ้ลได้ใช่ไหมไม่เร่งแขกการต่อมีสับมีอะไรเงี้ยพี่
แล้วเคยแบบบอกเขาไหมว่าแบบเฮ้ย feel แฟนได้ไหมอะไรเงี้ย
ไอ้บอกเขาไม่มีพี่แต่ผมไม่เคยทำ
feel แฟนให้เขา
ใช่ฟรีแฟนให้เขา
แบบดูแลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็พอพอเริ่ม
จีบจีบกะหรี่จีบกะหรี่
ลงไปเอาน้ำให้นวดให้อย่างเงี้ยเออ
เออใช่เออมันอยู่กับกูด้วยเลยนะแล้วพอผมมีสติพอเริ่มสั่งมันก็จะเริ่มรู้ตัวกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูทำเหี้ยอะไรกู อะไรเงี้ยพี่ใช่ครับบางทีนั่งคุยดูแลนวดให้หรือกินข้าวสั่งอะไรให้กินอย่างเงี้ย
เขาต้องจ่ายตังค์นะ เขาต้องจ่ายตังค์ให้ยัดนะเว้ย
สรุป
ผมก็เจอคนหนึ่งอะพี่สงสัยน้องเขารีบจะไปขึ้นหลายงานก็แบบว่าตกลงมึงจะเอาหรือมึงจะคุย
อ่า นึกว่าไปส่งด้วยไปเดี๋ยวพี่ไปส่งต่อเงี้ย
ตกลงตกลงมึงเอามึงจะเอาหรือมึงจะคุยเอออ่ะ
แต่เราอยากคุยก่อน อ่ะ
คำถามที่สองพี่สเตฟานเลือกโหลชัยโสโลกูรู้สึกว่าเขาไม่โดนอะไรเลยว่ะกูรู้สึกว่ากูไม่มีที่ยืนในสังคมแทน
คำถามที่สองครับพี่เคยหรือไม่ เคยเอาเสียงดังเอาเสียงดังพี่ตึมตำตึมตำเอาจน
จริงๆ
ไม่เป็นพี่พ่อบางที
แม่ได้ยินข้างบ้านสงสัย
เสียง ที่ถูกกระทบ
ไม่ต้องถามเลยอันนี้ของผมคือผมรู้เลยอันนี้จิบเขาชอบเรียกผมว่านินจา ผมจะเงียบมากทุกอย่าง
เรียบเรียบ
เฮ้ย
เงียบหมดเลยจนบางคนเคยยังเคยบอกเลยว่าว่าไม่ไม่โอเคเหรอหรืออะไรเงี้ยเพราะผมจะเงียบมากผมไม่มีเสียงเลยทุกอย่าง
ใส่กระบอกเก็บเสียงหรือแบบปืนนะนะ
เออเป็น silencer อ่ะเหมือน silencer เหมือนจอห์นวิกกำลังจะไปฆ่าคนอ่ะ
เอ๊ะ
เหี้ย
ไม่มีมาเอออะอื้ออื้อไม่มีไม่มีเงียบ
ไม่มี หรือเสียงอ่ะเสียงเสียงเตียง
ไม่มีเสียงเลย ไม่มีไม่มีไม่มี
สัตว์นี่เก็บงานเงียบปะเนี่ยมืออาชีพ
มืออาชีพ
<laughs> จอห์นวิกจอห์นวิกแห่งวงการปี้
มี คราวนี้ไอ้เหี้ยคราวนี้กูไลฟ์คนแม่งเรียกกูอ้าวพี่บานสวัสดีครับพี่จอห์นวิกแห่งวงการปีนี่เหี้ย
บางที
โอ้
เป็นแบบโคตรเงียบใช่หรือเปล่า
อ่า
มันก็จิบไงบางทีมีเสียงพุงตีบ้านหูกู
ผมว่าน่าจะดูเป็นคนน่าจะเสียงดังนะน่าจะแบบอย่างเงี้ยใช่ไหม
ผม คือบังเอิญนะครับเตียงหรือที่นอนหรือที่บ้านอะไรเงี้ยครับมันมันค่อนข้างแข็งแรงมันไม่ได้มีเสียงอะไร
อ๋อไม่มีไม่ไม่ไม่ได้เป็นเตียงสปริง
อ่ะเสียงน้องเขาก็มีบ้างอ่ะเสียงน้องเขาเสียงน้องเขาอันนี้พูดเลยอยากพูดนะกูเคยอยากหาสื่อพูดมานานแล้ว
เสียงแบบ Resident อะนะ
อ่า
เชื่อไหมเคยอยากหาสื่อพูดเรื่องกะหรี่มานานแล้วไม่เคยมีดีนะรายการละออนในคุก
<laughs>
เนี่ยเป็นรายการแรกเลยคือปกติเนี่ยกระเจียวผมเนี่ยก็สั้นอยู่แหละ
อ่า
เดี๋ยวบอกอ้าวก็กระเจียวสั้นแต่มันใหญ่พี่เคยเห็นตอไม้ที่ถูกตัดป่ะ
อ่า
ตอไม้ถูกตัด
เป็นแบบ เขียงอย่างเงี้ยเหรอเหมือน
อ่าอ่า
อ่า
เขียง
อ่า
ใหญ่ใหญ่แต่สั้น
อ่า
ใหญ่แต่สั้นกว้างแต่สั้น
อ่าอ่า
เยี่ยลำบากสัตว์อะ
ก็มันไม่ได้สั้นขนาดนั้นพี่ผมไม่เอาพี่น้องแม่งร้องแบบผมนึกว่าน้องเป็นอะไรอ่ะมันร้องแบบ acting แบบ ยังไม่ได้เข้าไปเลยพี่ คือแม่งคือผมเข้าใจนะพอเห็นมิติเราจะรู้อะพี่คือเราจะเห็นว่าเขาเหมือนพยายามเค้นตัวเองเพื่อให้เป็นแบบนั้นคือน้องก็ไม่เป็นนะพี่
อืม
เออแล้วมันกลายเป็นแบบกุยขนาดมันเขียงอยู่แล้วพี่แม่งหดจนเหลือเป็นใบมีดนะพี่เข้าไปอีกอะ
หด จากเกียงมาแล้ว
แม่ง เออเหลือจิ้นเหล็กอะแม่งบางแล้วบางไปอีกอะแบบปุ๊บส่วนมากแต่ละเลยแต่ละที่ร้องร้องโทนเสียงต่างกันพี่ต่างจังหวัดก็ร้องอีแบบกรุงเทพก็ร้องอีแบบพี่
ร้องไม่เนียน
แล้วต่างจังหวัดร้องไง
เดี๋ยวไปติดตาม อี พี หน้าดีกว่านะครับอันนี้เดี๋ยวผมทำหนังสือขายด้วยพี่
เฮ้ยเหมาะแล้วที่เขาจะเป็นพรีเซนเตอร์อา
เดี๋ยว
เพื่อให้คนแบบไปใช้เป็นไกด์เหรอ
บอบนวด
ครับ
คำถามต่อไปครับคำถามที่สามครับพี่เคยหรือไม่เคยฝ่าไฟแดง
โตเกียวดิฟ
โตเกียวดิฟ
ดนตรีมา
ไม่ต้องไม่ต้องนิ่ง
อ้าวพี่ดอมมา
งานก็มา
ฮาฮากับดอมก็มา
ของพี่ยังไงพี่
ไม่ชอบดอมอ่ะ
ทำไมพี่ไม่ชอบดอมพี่
ไม่รู้อ่ะเสียงมัน
มันดูแบบนะโทนมันอะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่พี่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องของดอมพี่
เอาเรื่อง ไปเรื่องนั้นได้ไงวะ
อยู่ที่มาคุยเรื่องดอม
ผมว่าทุกคนน่าจะเคยหมดปะ
แต่มึงกับกะหรี่ใช่ปะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ครับพี่ใครจะไปผ่ากะหรี่แต่มีเพื่อนอายันเคยเจอ
เออพี่
จริงเหรอ
รุ่นพี่ครับมันเป็นคืนตาบาปพี่โหแต่เล่านี่ยาวนะพี่พี่อยากฟังไหม
อยาก
คืนประวัติศาสตร์
คือประวัติศาสตร์พี่คือรุ่นพี่ผมไปเที่ยวด้วยกันไปร้านที่เขามีบริการ
อืมอืม
ก็ไปกันเสร็จปุ๊บรุ่นพี่ก็ได้ได้เด็กพอได้เด็กมาเสร็จก็อ่าไปห้องวีอ่ารุ่นพี่เขาก็เข้าห้องของเขาเกียรุ่นพี่แม่งโวยวายมาเลยฟึบมีอะไรพี่เป็นอะไรนู่นน่ะมาเฮียเอ้ยแม่งเด็กแม่งเมนมาว่ะเขาก็เลยโทรกลับไปที่ร้านโอ้ยขอโทษทีบังเอิญน้องแบบน้องมันก็แบบว่ามันเหมือนใจนี่ไอ้นี่แต่มันเพิ่งมาตอนพี่ไอ้นี่พอดีเลยทางร้านเขาเลยรับผิดชอบให้ว่าแบบมันมันเดี๋ยวเปลี่ยนคนให้เปลี่ยนคนที่สองมาฟึบสักพักเสียงงุนงิดรุ่นพี่มาอีกแล้วออกมานั่งกินเหล้าแล้วทุกนั้นเฮียแม่งหมดอารมณ์เลยทำไมพี่เปลี่ยนเด็กมาแล้วไงพี่ไม่ได้ตั้งใจเหรอเฮียเอ้ยท้องลายวะท้องลายวะเปิดมานี่ยัดแม่กูนึกว่าตารางบรรทัดสมุด
อ๋อ
ไอ้สัตว์ของแม่งลายวะอันนี้ไม่ได้ขอต้องขออนุญาตนะครับบางคนก็แตกลายหรืออะไรเงี้ยเราก็เป็น comedy ไปเอออะไรเงี้ยแบบที่กูหมดอารมณ์เลยอ่ะเออฟึบโทรไปที่ร้านที่ร้านเขาก็โอเคเห็นมาเคสไปกินนู่นนี่นั่นแบบนี้เขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวขออีกคนนึงส่งมาอีกคนนึงแต่อันนี้ไม่ต้องเดี๋ยวไปดูเองไปรับเอง
อ๋อ
ให้ชัวร์เลย
ไม่ไว้ใจละ
ใช่ครับโอ้โหพี่คนที่สามยังสวยยังสวยแบบใช่เลยฟึบ พอไปโอ้โหโวยวายดังเลยงานนี้โอ้โหไอ้เหี้ยเข้าไปแป๊บเดียวโวยวายออกมาเลยฟึบบอกโอ้โหเป็นไรพี่ไม่น้องเข้ามาไม่ใช่ไม่ได้มาคนนี้ท้องน้องเขาลายเหรอเปล่าไม่ใช่แล้วพี่เจออะไรพี่ฟันแม่งหรอฟันแม่งหรอ
มันน่า
ไอสัตว์กูถึงว่าตอนไม่เลือกแม่งไม่ยิ้มเลยไอ้เหี้ย ฟันแม่งหรอ
คำถามต่อไปครับเคยหรือไม่เคยนวดกระปู อุ้ยอาบเลยว่ะ
อ่า สงสัยติดใจมีต้องมีต้องถูกจุดบ้างแหละเอออ่า
นะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
พี่รู้พี่รู้ ของของของผมไม่พี่ผมไม่เคยพี่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ก็คือแบบไม่อยากข้าม step เลย
ไอตอนที่มาเป็นนวัตกรรมอะพี่พอมัน soft จากการซื้อบริการแล้วอะความจริงผมต้องถามพี่สองคนไม่ใช่เหรอว่าทำไมทำไมสองคนพลาดแล้วมาถามกูวะว่า
อ่า มึงต้องเจอเนียน
ความจริงวัฒนธรรมคนไม่เคยไปมันอาจจะเป็นเรื่องปกติก็ได้นะพี่
จริง เออนี่ความเนียนของพี่ฟาน
คือตอนเมื่อก่อนผมชอบโดยตรงพี่คือซื้อบริการชัดเจนโดยตรงแบบนั้นมากกว่าแต่แต่พอยุคหลังอ่ะพอตอนที่มาเป็นแบบเออไปนวดกระปูให้มัน soft อ่ะคือมันไม่ทันแล้วพี่คือเมียหรืออย่างอื่นอะไรเงี้ยมันโดนจับได้หรือเรื่องอื่นก็เลยไม่มีโอกาสได้ไป
ไปเกมบ่อยโดนเมียจับได้บ่อยก็ติดโทษแบนไปแล้วไอ้นี่เป็น
นะมันก็ไม่ได้ไป
อีวานโทนี่ติดแบนยาวเลย อีวานโทนี่แห่งวงการกะหรี่เฮ้ยผมว่ายิ่งกว่าอีวาน
เดี๋ยวของพี่ของพี่สองคนส
ที่จะให้เป็นพรีเซนเตอร์
ยาวเลยิยาวเลย
ของพี่คือเป็นไงพี่
ของพี่
คือตอนเป็นดาราใช่ไหมมันก็แบบถ่ายละครทุกวันมันก็เหนื่อยบางทีมันต้องรอสามสี่ชั่วโมงก่อนตอนถ่ายละครอ่ะก็เลยแวะผมว่านะไปกระปูช่วงแรกอะมันจะต้องเป็นเหมือน
ครับ
feeling ที่แบบกูแค่อยากไปนวดแต่แบบอยากให้
อ่า
อ่าอ่า
คนนวดเออ
ไปผ่อนคลาย
อ่าในจุดอื่น
สักพักหนึ่งใช่แล้วมันก็แบบมันก็จะเป็นแบบโดนล่อซื้อตอนตอนท้ายอ่ะไหนๆก็มาแล้ววะ
ครับ โด อ่าโดยมีแพ็กเกจเสริม
ใช่ไหมไหนๆก็เปียกเนี่ยตอนนี้แบบกูไม่ได้อยากว่ายน้ำอ่ะแต่ถ้าว่าตอนนี้มีสระหลังจากนี้กูก็ว่ายน้ำได้
อ่าก็ลง
อยากแล้วเพราะเปียกไปแล้วเปียก
แล้วเพราะว่ากูตัวเปียกแล้วอ่ะ
ไม่ขึ้นอ่ะสองคนพยายามจะพยายามจะบ่ายเบี่ยงไม่ขึ้นอ่ะพยายามจะปัดเพื่อให้มันแบบขึ้นมาดูดีไปเปรียบดูไม่ขึ้นอ่ะ
อยาก ไม่เหรอ
ช่วยน้องเขาเห็นเขาเออ
เออป่ะเหมือนคนมาขายขายลูกอมให้ข้างทางอ่ะกินเหล้าอยู่แล้วมีคนมาขายลูกอมเราซื้อ
อ่ะเพราะอุดหนุน
เออป่ะอย่างนั้นป่ะ
อ่า
แต่อันนี้นวดกระปูพี่นวดกระปูเกิดกูซื้อลูกอมเด็กเดินมาขายแม่งคือเคสเดียวกันกูเพิ่งเข้าใจ
อะไรอย่างงี้เพิ่มห้าร้อย แล้วตอนเนี้ยที่ฟังฟังมาทั้งหมดเนี่ยหุยพี่ยัดแม่งหูยไม่จะเอาอย่างเดียวอ่ะแม่งไม่มีความนุ่มนวลเลยตอนเนี้ยคนดูเตรียมเม้นอยู่เนี่ยหูพี่ยัดแม่งจะเอะอะเอาเอา
เออ เออ <laughs> ใช่ ใช่ ใช่พี่ต้าพี่ต้าพี่ฟายแม่งโคตรดีเลยใช่ไหม
เออแม่งมีความนุ่มนวลความโรแมนติก
เออใช่นี่
พี่ยัดอะดูพี่ยัดแม่งไม่มีไม่มีเล้าโลมอ่ะ
เนี่ยต้องไปชดใช้บาปไปนวดกับปู่เลยพอไลฟ์เสร็จ
เออไปเลยไหม
ไปไปไปเลย
เดี๋ยวพาไป
ไปเลยเนี่ยถ้ามึงอยากชวนกูจริงมึงบอกหลังๆดิเหี้ยมาบอกหน้ากล้องกูไปไม่ได้แหมไอ้สัตว์แหม
แถวนี้มีนะพี่แถวนี้
อ่ะ
มันมีทุกหมู่บ้านอ่ะถ้ามีแบบ
พอพอพอแล้วพี่เดี๋ยวไหลมากูอีก เชื่อกูเด็
เหรอ
มึงไปกับเขาเดี๋ยวไหลมากูอีกไอ้ที่ที่กูก็แย่พอแล้วนะที่กูดูเป็นคนแบบว่าเจอผู้หญิงก็ถกกางเกงแล้วเอาเลยอ่ะกูดูเป็นคนแบบนั้นอ่ะคือไม่ดีลไม่คุยไม่จีบกันอ่ะไม่ศึกษาดูใจอ่ะคือถกกางเกงแล้วเอาเลยอ่ะเออกู
คำถามต่อไปครับ เคยหรือไม่เคยโดนผู้หญิงเอา
ยังไงวะ
ดูหน้าพี่ดิ
เขามาเอาเราอ่ะพี่
ดูหน้าพี่ก็ดูหน้าดูหน้าเหี้ยนี่ดิพี่
ตอนแรก ตอนแรกผมตกใจเลยว่าโดมิเอาผมนึกว่าอะไรแล้วว่าผู้หญิงใส่ไอ้นั่นแล้วเอาเราอะ
โอ้โหแล้วเอาตูดเราอ่ะแย่ตูดเรา
เราบางทีเราเอาเขากับบางทีเขาเอาเรา
อ๋อหมายถึงว่าเราโดนผู้หญิงแบบ
ใช่ใช
หลอก
ใช่ใช่เหมือนเขา
่มัน feel feel เราจะสัมผัสได้เลยอะไรเงี้ยพี่
ได้อ่ะเหมือนเขาได้ของเรา
เชื่อไหมพี่ตรงเนี้ยก็มีผู้หญิงหลายคนที่อยากเอาพี่แต่พี่ไม่แปลก
แต่ผมมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเคยป่ะมันจะมีผู้ชายที่แบบผู้หญิงเขาไม่ได้ชอบอ่ะแต่พวกผู้ชายจะรู้สึกว่าไอ้เฮียนี่แม่งเท่อะแล้วก็ไปกินเหล้ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้เนี่ยมันไม่เคยมันแบบมันซิงอยู่
อ่า ครับ อ่า
แล้วก็กินเหล้านู่นนี่อะไรกันเสร็จปั๊บมันก็จะกลับบ้านแล้วผู้หญิงคนเนี้ยก็คือชอบมันทั้งวันเลยก็คืออยู่แบบ
อืม
สองทีกายอ่า
พี่ตีแบบเออ อะไรเงี้ยอยู่ตลอดเลยนะคือรู้ทุกคนรู้หมดว่าไอ้เนี่ยเขายอมมึงละ
ครับ
อ่า
แต่ตีเนี่ยมันก็ยังไม่มั่นใจเออแล้วพอแบบขี่รถไปแล้วก็ไปส่งเขาที่บ้านแล้วไอ้ตีมันเป็นคนเมาอ่ะมันขี่มอไซค์บิ๊กไบค์แล้วก็เรากลัวไง
แต่ไอตีแล้วอ่า ครับ อ่าครับ
ก็ขับรถตามไปดูมันด้วย
ตาม ครับ
พอไปถึงหน้าคอนโดมันเสร็จปั๊บไอ้ตีก็ตุยท้องผู้หญิง แล้วผมจำได้เลยว่าผู้หญิงว่าโอ้ยเฮียตุยท้องกูทำเฮียอะไรวะ
ซึ่งกูก็ยอมอยู่แล้ว
เออผู้หญิงว่าไอ้สัตว์กูให้มึงอยู่แล้วไอ้เฮียมึงไม่ตุยท้องกูหรอกอ้ออย่างเงี้ย แม่งดูหนังไทยเยอะเว้ย
โอ้ ย โอ้ยไอ้เหี้ยตี
กลัวกลัวไม่ได้
เออแม่งดูหนังไทยเยอะเหมือนหนังไทยแม่งชอบแบบต่อยท้องแล้วเออผู้หญิงเป็นลมอ่ะแล้วพาขึ้นห้องอ่ะคือแบบ
แล้ว อ่ะตุ้ยท้องแล้วก็แล้วพา แล้วแล้วแล้วตอนไอ้ตีตุ้ยท้องพี่
โอ๊ย ผมก็เชี่ยทำอะไรวะแล้วผู้หญิงว่าไอ้สัตว์มึงตุยท้องกูทำเหี้ยอะไรกูเพิ่งเอาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
คำถามต่อไปครับพี่เคยหรือไม่เคยชักว่าวเกินหนึ่งครั้งต่อวัน
ครับผม
อ่า
อะไรเนี่ย
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะคือผู้ชายทุกคนอันเนี้ยต้องบอกก่อนเลยมันจะต้องคุยเรื่องชักว่าวอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ครับผม
เคยป่ะแบบในวงเล่าชอบถามเรื่องเนี้ยไอ้มึงเคยชักว่าวมึงไหนมีอะไรเงี้ยเคยเห็นคนแบบกูอยากเล่าป่ะ
อ่า
โอ้น้อยออกน้อยออก
อ่า
ไอ้เหี้ยมันเป็นคนสุดท้ายแล้วพอต้าเล่าเสร็จปั๊บเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยกูขอเฮ้ยมึง
อ่า
เออ
ตามคิว
อ่า
เบรกไว้
ดิวะ
เออ
เบรกไว้อ่า
ไอ้นี่คือทนไม่ไหวอยากเล่า
อ่า
มึงเคยเปล่ากูอ่ะเปิดหนังโป๊แล้วกูออกจากห้องแล้วกูล็อกประตูแล้วกูออกไปข้างนอกแล้วกูก็แบบแอบดูเข้ามาจากกระจกข้างนอกบ้านแล้วก็ชักว่าว คิดดูต้ายัดผ่านอะไรมาเยอะอ่ะแม่งยัง
อ่า
ใช่ใช่
ช็อกอ่ะ
ใช่พี่ช็อกเลยพี่
ช็อกเลยพี่ แอบดูด้วย
ไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนเขาย่านอยู่แถวไหน
เออแอบดูตัวเอง
แอบดูด้วย
กันวะไอ้เหี้ย เออ
แอบดูตัวเอง
คำถามต่อไปครับคำถามสุดท้ายครับพี่ เคยหรือไม่เคยทาสี
ดูกันชัดพี่
ไม่ใช่นี่อ่ะ
โอ้โหผมสายทัด
ฟันเหลืองซะขนาดนี้
น้ำกัด
ผมว่ามันเป็นแบบผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะพอมันไอ้นั่นกันมันก็ต้องแบบบางผู้หญิงจะให้ผู้หญิงทำอย่างเดียวมันก็แบบผู้หญิงมันก็ต้องรู้สึกมึงไม่ทำให้กูบ้างเลยวะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่า
ใช่ไหมเราก็ต้องมอบให้เขาบ้าง
จริงๆก็ปกติ แล้วของมึงจริงไหมเขาที่ของมึงเป็นกะหรี่
เคยไหมเคยทาสีกะหรี่
ครับมาแล้ว
มันเป็นเรื่องแบบคุยกันความต้องการหรืออะไรอย่างเงี้ยผมผมสำหรับผมในบ้านครอบครัวก็เป็นเรื่องปกติพี่
มันเมื่อยปะมันไม่เมื่อยเหรอ
อืม อืม
เมื่อยพี่
ก็มีช่วงอู้
แต่ผมก็อู้นะ
ต้องถูกอ่าต้องถูกแบบสะกิดถูกบอกอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยว่าอย่าโกงอะไรเงี้ย
แต่ผมก็โกง
โกงโกงยังไงพี่
อืม
โกงบ่อยก็แบบรีบเลยแล้วก็แบบก็เอาเลย
เฮ้ยเริ่มเหมือนมันแล้วพี่
ไม่แบบ ไม่ไม่ค่อยนานๆอ่ะ
พี่กินสเต็กเลยเหรอพี่ไม่กิน
ใช่
ถั่วแระญี่ปุ่นก่อนนะ
เพราะมันมันเขากินถั่วแระญี่ปุ่นไงเราไม่
เออ
อ๋อ
ได้กินไงฮะ
เออเออ
อ๋อทำไมเขาดูดูแบบเป็นฝ่ายถูกวะแล้วตอนมึงกินสเต็กเลยมึงทำไมมึงดูผิดวะ
เออกูดูเหมือนเจอใครก็หมดอ่ะกูอ่ะ แต่กูกูเป็น feel แบบนั้นอ่ะ อ่ะกูว่ามาดิพี่สเตฟานก็
อ่า
เสียหมดแล้วยังดื่มชื่อตรงชื่อเสียงมาเสียหมดแล้ววันนี้มา
อ๋อเขา
อายเลยนะอายเลยวันนี้นะอายเลย
เขาเหรอ
กูเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็หมดคำถามแล้วครับพี่
อ๋อขอบคุณครับ
นะก็จุ่มฉ่ำเหมือนกันพี่วันนี้แต่มันก็
ครับ
หนุกไหม
หมายถึงหมายถึงถ่ายวันนี้หนุกไหมหรือ
สนุกมาก กระทั่งถามว่าหนุกไหมก็เหมือนกูมารายการเขาอะ
เออว่ะ
หนุกไหมครับพี่ก็
ตบมือให้ต้ายัดหน่อยครับทุกคน
ผมนี่เป็นเกียรติมาก โอ้
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เฮ้ยพี่ พี่เป็นแขก
เออ
อันนี้ผมเป็นพิธีกรครับก็
อ่า
อย่าลืมติดตามช่อง AntiHero Thailand ด้วยนะครับ
อ่านะครับ
ครับโอ้พี่เต
แล้วก็ My Quest
ผมว่า
ฟานทำหลายอย่างมาก
ด้วย
ณณณตอนนี้น่าจะล้านซับแล้ว
ยังเหลืออีกสองหมื่นห้า
เอางี้ชาวชัยโสโล
เออ
ไปเลยจบจากคลิปนี้เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ช่องพี่ฟานไว้จะได้ไปกันง่ายๆ
อ่ะ
ยังไม่ต้องรีบก่อนก็ได้ครับตอนนี้เพราะว่าพอถึงร้านเดี๋ยวต้องซื้อ
ไม่ถึง
เพย์ ห้าแจกตอนนี้ช็อตอยู่
ใช่ใช่ พี่ พี่ฟานบอก ล้านซับแจกเพย์ห้า
ไว้สิ้นปีก็ได้
คือจุ่มแจกจุ่มแจกจะไม่สำหรับคนเข้าไปกด
เฮ้ย
เออสุ่มแจก
เออไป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 
เฮ้ยไปเลยเว้ย ชาวชัยโสโลไปเลยเดี๋ยวกดลิงก์ช่องพี่ฟานใต้คลิปเข้าไปมีสองช่องอ่ะ
ไปเพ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 ฮะเพ อืม
ไปกดไอ้นี่ก่อน AntiHero ให้ครบล้านแจกแจกเพย์ห้าแล้วก็อีกลิงก์ช่อง
อ่ะ
My Quest
ใช่ครับแล้วก็บริษัททัวร์ใครอยากไปดูบอล
อ่าแล้วก็ ตอนนี้ พี่ฟานทำบริษัททัวร์เสื้อเสื้อทำกับจอยทู
ไปกับผมเลย อ๋อใช่ทำเสื้อจอยทูด้วยครับ
อ่าทำเสื้อครับเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดผมทิ้งไว้ลิงก์ใต้คลิป
ใช่
อ่า
อ่าแล้วก็หนังสือด้วยอ่าก็ผลมาแล้วพี่
ฝนแม่งก็รู้เวลาด้วยนะ
ร้านอาหารทุกอย่าง
ก็วันนี้ อ่า
เล่นกับหมากับแมวเอาลงให้พี่สเตฟานทั้งหมด
อ่า อ่าโรงแรมด้วย My Quest
เออ โรงแรมเออ
เออลงแม่ง
Room อ่า
มีหมด
ให้หมดอะขอบคุณมากนะครับ
ธุรกิจเยอะขอบคุณ
วันนี้กูขอบคุณพี่มากครับพี่
จริงๆ
สนุกไหม
คำสุดท้ายพี่
ครับ
พี่คือตำนาน ในทุกๆยุคทุกสมัย
จริงเหรอ
ตั้งไม่ว่าจะยุคอนาล็อกยุคเก้าสิบจนปัจจุบันขอบคุณมาก
ได้
ขอบคุณมากครับ
ครับพี่
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ พี่
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่